เปลี่ยนการดูแลรูปร่างของคุณให้เป็นเรื่องง่ายด้วย โอโว LE'AN C กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงอย่างดี คัดสรรสุดยอดวัตถุดิบจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุดมไปด้วย ครีมสกัดจากมะพร้าว เป็นครีมที่มีไขมันต่ำจากธรรมชาติ ช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดการสะสมของไขมันในร่างกาย อินนูลิน เป็นเส้นใยอาหารที่ได้จาก chicory root จากประเทศเนเธอร์แลนด์ ช่วยทำให้คุณอิ่มนาน ดูดซับและขับสารพิษ อีกทั้งยังช่วยในการย่อย แอลคาร์นิทีน กรดอะมิโนจำเป็น นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีความบริสุทธิ์สูง ช่วยลดปริมาณไขมันสะสมในร่างกาย ทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญ เพื่อให้รูปร่างสวยเพรียว ไคโอนิวเทรียมบล็อก สุดยอดแห่งนวัตกรรมดักไขมันจากประเทศเบลเยียม สามารถดักจับไขมันได้มากกว่าน้ำหนักตัวเองถึง แปดร้อย เท่า อีกทั้งยังสามารถช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอล สารสกัดจากกระบองเพชร ช่วยสลายไขมันสะสม เร่งการเผาผลาญน้ำตาล ฟาซิโอลามีน หรือสารสกัดจากถั่วขาวจากประเทศอินเดีย มีส่วนช่วยในการยับยั้งการย่อยของคาร์โบไฮเดรต ป้องกันไม่ให้เกิดอาการหิวบ่อย สารสกัดจากเมล็ดกาแฟไม่คั่ว มีคุณสมบัติในการลดน้ำหนักและไขมันสะสมในร่างกาย เพิ่มประสิทธิภาพการยับยั้งและชะลอการดูดซึมไขมัน รวมทั้งช่วยยับยั้งการย่อยและการสังเคราะห์น้ำตาลในร่างกาย โครเมียมพิโคลิเนต ช่วยเร่งการเผาผลาญน้ำตาลและไขมันในร่างกาย เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ป้องกันการเกิดภาวะอ่อนล้าหมดเรี่ยวแรงอย่างเฉียบพลัน อิโนซิทอล เป็นสารอาหารที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสกัดมาจากรำข้าว มีใยอาหารสูง ช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญของน้ำตาลและไขมันในร่างกาย รับประทานเป็นประจำ จะทำให้คุณมีรูปร่างที่ดีและกระชับทุกสัดส่วน รสชาติกลมกล่อม กลิ่นหอมละมุน ทานง่าย ผู้ที่ทานเจและมังสวิรัติทานได้อย่างวางใจ รูปร่างสวยเพรียว หุ่นกระชับ อิ่มนาน รสชาติกลมกล่อม ต้องโอโว LE'AN C